สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC In Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC In Love ด้วยนะครับ
ไม่หยัง
เมียเขาจะว่ามัน
ไม่ได้บกม่วง
มะม่วงอ่ะ
ไม่ได้บกม่วง
มะม่วงเต้ยล่ะ
มะม่วงเตยล่ะ
มะม่วงเต้ยล่ะได้สามหน่วย
ได้สาม
เจนนี่ก็เลยขอแบ่งไปหนึ่งไปหนึ่งหน่วย
ไปลัก ไปปล้นเอามาหนึ่งหน่วย
แล้วก็ แบงค์ร้อยอีกหกใบ
ขอบคุณค่ะ
มาปล้นหน่อย
คือไหแต่บกม่วงค่ะไม่ส้มคือ
แต่นี่ล่ะมันที่แปลงเป็นเงินในอนาคต
โอ้ยอันนี้ว่าแปลเป็นเงินอย่างลงหันไปมันกระเบิดแล้วเนี่ย
ขายต่อ
อันนี้ไม่ได้หายฟรีด้วยนี่ ร้อยหนึ่งใจมาก
ลอยลอยสตางค์ได้อยู่เอาเงินมาใจแล้วลอยนึง
เอามาเลยหนึ่งร้อยบาท รวมตัวแล้วจ่ายมา
ก็ช่างค่ะให้แล้วค่ะเมื่อกี้บอก คนใดมงกุฎไหม ไม่สัมภาษณ์ก่อนนะมึงออกไป แต่ข่าวว่า
ค่ะ
แต่ข่าวว่านางเอกคนใหม่ใส่มงกุฎใหม่
แมนจ้าเดี๋ยวมงกุฎใหม่
สวยแบบสวยจริง
อันตั้งมีมีมงกุฎกับอันนี้กับหอยนาสองอย่างประเดี๋ยวประเดี๋ยวสั่งเป็นสุดก็แพงดอกเอาแบบเอาแบบพอใช้ไปก่อนเลย
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าลายสวยเพราะว่าเห็นแล้ว
แม่นหยังสนิทเลย
ไม่
เขิน
เขินหยัง
ถ้าบอกกันแล้ว
เขินอันนี้แม่สุดประพาสนี่แหม่
ก็เขินเอียงฉันก่อน
อัน ไม่เหมือนเดิมในในเบื้องหน้า
ฉันหูอยู่ว่าฉันสวยอยู่
เออ
ฉันรู้อยู่ว่าฉันสวย
พี่น้อง
มันจะเดี๋ยวสรุปบอมันยังอวยจะฟังข่อยสรุปมันเขินข่อยหรือมันเขินผัวข่อย
โอ้ย
เออ อีลีล่ะเบิ่งที่ล่ะ ตาหวานว่าฉันเยอะ
โอ๊ยแต่ละแต่ละกินของกินของ
คนอ่ะทั้งลิ้นพันกัน
แอบแอบแอบเขาแอบว่าเขินเขาเขินอย่าง
แอบแอบอีหลี
เมื่อยดิได้ละมือ
บ๊ายบายค่ะเดินทาง
ไปไปวันนี้
เดินทางไปทะเลกัน
เอา มาจะใส่อยู่นี่ มาใส่
เออเขาเอาตังค์มาให้หน้าเวที
อ๋อทำไมนะเวที ตั้งค่าอะไรเหรอ
ค่าจิ้ม
โอ้ ไป
ม่วงนี่ไปเอาน้ำอัดอาศัยได้อาศัยได้เป็นต้นใช่ไหม
เออ โอ้
บอกค่ะมีแดงไปเอามาแล้วก็ต้องไปบอกเนี่ยมีแดงเขาไปเอาแล้ว
ตัวปันสุกเลยยังเนี่ย
ร้านมื่อนี่ไหม หนาไหม
ไปยัง
ยืดเต็มทิปให้ทิปเลยป่ะเถอะ
โอเคพี่น้องครับมื้อเจอกันอยู่ที่อ่าปากทางเข้าเขาตาโลอำเภอ อำเภอยังไงพัทยาครับพี่น้องครับ
เห็นอยู่นะ
เจอกันพัทยาเด้อมื้อเด้อ
ทุกวันนี้ก็มาแต่ใกล้เวทีแต่ก่อนไม่เห็นจะมาใกล้
เอาไม่ยังก็ได้เมียนของไปกวนมุ่นละนี่
ทยอยทยอย
ไปย่อย
แล้วมันมาเหลี่ยวได้เดี๋ยวนี้
แต่เบิ่งทั้งลิ้นพันกัน
เออ
ไปเมียนของไปเก็บของ
บอกจะฟ้องเก็บ
บอกเจ้าของล่ะไป
มันหนาที
อาทิเธอ